วัวมาทำอะไรเนี่ยไปไกลๆไปไกลๆไอ้ไปไป ไปเผื่อปักท็อต redstone โอเค ตรงนี้มา วันนี้จะมีอะไรให้ดู เป็นวันมา มีอะไร มีภูเขาไฟลูกนี้แล้วแต่ว่ามีภูเขาไฟหนึ่งหน้าที่ แบบว่ารูปทรงไม่คล้ายภูเขาไฟ นั่นเองก็คือ ภูเขาไฟ obsidian ที่ เด็กที่เป็นภูเขาไฟที่เตี้ยมากเลย เตี้ยกว่าทุกภูเขาเลย นั่นเอง แต่ตอนนี้ สร้างแมปใหม่ตอนนี้ภูเขาไฟลูกนี้ก็รีวิว ก็ให้ดูไปแล้วนะก็แต่ตอนนี้ ภูเขาไฟ obsidian สูงกว่าเดิม ไม่เชื่อ บินเข้ามานี่ปะปองภูเขาไฟลูกนี้ หันมานี่ ภูเขาไฟ obsidian จะความสูง จากเดิมน่าจะเก้าสิบเจ็ดเมตรแต่ตอนนี้มีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยเมตรและเป็นภูเขาไฟที่พร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลา นะ ปะทุได้ตลอดเวลาเลยแต่ตอนนี้ยังเงียบอยู่นะ เป็นภูเขาไฟที่โอกาสปะทุสูงที่สุดเลยไหมครับย่า โอเคมา ตรงนี้ทำไมต้องใช้ obsidian ปิดด้วยมาจะให้ดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ ปังคือมรกต นี่ ตั้งไว้เพื่อไม่ให้ มีอะไรมาทำลายนะเพราะแร่พวกนี้ก็ค่อนข้างมีค่าเลย อยู่ไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน obsidian แล้วเดี๋ยวภูเขาไฟรุ่นนี้มันจะโกรธเอาแล้วมันจะปะทุใส่ทันที เดี๋ยวเร็วแล้วภูเขาไฟรุ่นนี้โกรธเอา ภูเขาไฟแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวมันจะระเบิดเอาโอเค นี่ภูเขาไฟแห่งการศักดิ์สิทธิ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ที่เรารีวิวที่ให้ดูไปแล้วแต่ตอนนี้ มันกลายเป็นน้ำพุ่งไปแล้ว <laughs> กลายเป็นน้ำพุ่งไปแล้ว โอเคแล้วดูหมู่บ้านเราสิ หมู่บ้านก็ ไม่ได้กลัวอะไรนะอยู่ติดกับภูเขาไฟลูกนี้แล้วก็ลูกนู้นเลย จะห่างนิดนึงนะแต่ตอนมันปะทุนี้หมู่บ้านนี้เละแน่นอน มันก็สร้างบังเกอร์ ไว้เพื่อ ให้ชาวบ้านปลอดภัยจากการระเบิดของภูเขาไฟนี่ ไหมสร้างบังเกอร์ไว้ แต่ บังเกอร์ bedrock นี่อาจจะป้องกันได้แต่สิ่งที่ป้องกันไม่ได้ก็คือไอ้ไฟตรงนี้นี่แหละนะ ป้องกัน bedrock มาเพิ่มเพราะว่า แต่ภูเขาไฟลูกนี้ก็เป็นภูเขาไฟที่ แข็งแรงที่สุดในโลกด้วยนะเอ้ยที่สุดในไหมครับที่เอ้ยสี่ นั่นแหละ นี่ แข็งแรงมากนะโดนระเบิดไปก็ยังไม่เป็นอะไร ถ้าไม่เชื่อลองดู นะ ที เอ็น ที มาเลย เป็น มา เอาเกียนมา ที เอ็น ที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมา จุดเอ้า กดปิด มา เอ้ากดปิดเลยนะ มา จุดไปเลยแล้วก็จุดไปอีกมาไม่เชื่อดูนะ ตุ้มตุ้มตุ้ม แข็งแรงมาก ไม่สะทกสะท้านเลยภูเขาไฟลูกนี้ ดูฐานมัน ฐานมันดู ฐานมัน จะเดิมก็ ไม่เหมือนภูเขาไฟแต่ตอนนี้เหมือนมาก ส่วน ภูเขาไฟสงบก็ทำให้มันสูงขึ้นเมื่อเหมือนกันก็คือสร้างให้มันสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะภูเขาไฟสงบ เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ยภูเขาไฟสงบ โอเค หาพื้นที่เจอแล้ว เหมาะเหมาะกับการใช้ ใช้ภูเขาไฟ เหมาะกับการตั้งภูเขาไฟสงบเฮ้ยรีบโหลดแมปเร็วๆแถวๆนี้เนี่ยแหละถ้าจะตั้งภูเขาไฟสงบได้ แต่มันติดอยู่ติดกันไปเกินไป แล้วก็ภูเขาไฟน้ำเดือดด้วยนะ ภูเขาไฟน้ำเดือดมา ทำหน้าปกคลิปก่อนนะมา ภูเขาไฟอ็อบซิเดียนเอาไว้จากด้านนี้แล้วกันมองไกลๆมันเป็นภูเขาไฟมืดเลย แต่มองใกล้ๆเอามันคือภูเขาไฟอ็อบซิเดียนฝนตกอีกแล้ว มา มา เร็วๆหน่อยฝน เร็วๆเร็วๆมา เทถ่าย ภูเขาไฟ ย่าเรียบร้อย โอเค โอ้โหแต่เป็น ภูเขาไฟที่ โอกาสปะทุสูงก็จริงแต่ว่าตอนมัน ใกล้จะปะทุแล้วเนี่ยแผ่นดินจะสั่นแรงมาก แล้วก็ จะมีควันออกมาจากภูเขาไฟเยอะขึ้นโอ้ my god มา ภูเขาไฟลูกนี้ลาวา ปะทุนี้จะแรงกว่า ทุกภูเขาเลย ตอนมันระเบิดน่ะจะแรงกว่าทุกภูเขา มันจะระเบิดและรุนแรงกว่าภูเขาไฟที่ว่า เก่งเอ้ยภูเขาไฟที่ว่าระเบิดแรงที่สุดในโลกนั้นยังเทียบไม่ได้ เพราะใน การระเบิดครั้งนี้จะทำให้หมู่บ้านหรือพื้นดินพังเสียหาย เบดล็อกบางทีเนี่ยมันก็แตะได้นะแต่บางทีมันก็ไม่แตะ เป็นบางช่วงนะ แต่ตัวภูเขาไฟเนี่ยมันจะไม่แตะแต่ obsidian นี่แหละมันแตะ ได้ มา โอเค อย่าพึ่งแผ่นดินไหวนั่นแผ่นดินไหวก็คือเรียบร้อยนะ โดนระเบิด นะ อพยพชาวบ้านไม่ทันแน่โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม